สวัสดีครับ ดู Thailand Got Talent กันกับน้องพลอย วิวยังไม่ไปอังกฤษนะครับ ไปปีหน้า รออายุถึงก่อน กลัวเพื่อนๆชาว Social Socialcam คิดถึง แล้วเราก็มาออกกำลังกายกัน ออกระหว่างดู พร้อมกับแมวหัวโต แมวหัวโต โอ้แม่แมวหัวโต หัวโตไหม กลัวเปอร์เซียขนร่วงเราต้องทำให้หัวโตงี้นะ สักสองเดือนเราจะมาดูว่ากังนำจะน่ารักขึ้นไหม
สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะคะ <laughs> วันนี้นะคะดู Thailand Got Talent <laughs> เฮ้ยพูดเล่นนึกว่าอ่านเสร็จแล้ว
เอาเหรอยังอ่านไม่เสร็จนะคะ แกล้งน้องพลอยได้ เจอกันจุ๊บจุ๊บ อยากโชว์อยากอวด ไม่ได้เด่งไม่ได้ดัง แต่ว่าเล่นกันสองคนดูกันสองคนได้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู โอเคปะ